ข้าเป็นตัวประกันแล้วไง ยังไงก็มีดราก้อนบอลอีกหลายชุดที่พร้อมชุบชีวิตให้ข้าอยู่แล้ว เลิกทำอะไรไร้สาระได้แล้ว และอย่าหาว่าไม่เตือนนะ อะไรนะ อะ จุจูจูโอ้โอ อย่าขยับจะดีกว่า ทำใจดีๆไว้นะนาบุ ทำใจดีๆอะไรกันเธอมันไม่เข้าใจอะไรเลยงั้นก็ขอโทษด้วยนะอย่านะ ฉันรัก อะไรกันเดี๋ยวค่อยชุบชีวิตขึ้นมาทีหลังรีบไปช่วยคนอื่นๆก่อนเถอะ